นั่นน่ะเอาไปซื้อสัก30 มัดนะ มาจากก้า ไปซื้อไปใช้ก่อนสัก30 มัด โอ้ยขี้น้อยใจเป็นเด็กไป แต่งอะไร แต่งธนูอะไรแต่งมันแต่งได้เหรอ
เคสผักครับเอามานักเรียนไปเคสผักครับ นักเรียนคุยดินักเรียน
เขาไม่คุยนะท่าน
ใช่หรือสวัสดี
สวัสดีนะท่าน
เขาก็คุยนี่ปกติท่านอ่ะไม่
อ๋อเมื่อกี้ข้าเหม่อไปเข้า
อ๋อ
โอซีมา
เขาคุยท่านคุยกัน อ่ะท่านไปคุยท่านไปคุย
มีดได้ไหมท่าน
ได้นะได้นะ
ได้เลยได้เลย ใกล้เสร็จแล้วนะรอแป๊บนึงท่าน
มาคนเดียวหรือ
อ่ะมาคนเดียวท่าน
โอเคโอเค
อ่ะ
ฉันจะให้สัญญาณ หนึ่ง สองสาม
มาดิ ดิ เฮ้ย มันทำอะไรวะ มาดิ หน้าอกเข้าไป เขาเปิดรับสักตัวเองเห็นเมื่อวานเขาก็ มีแทงอยู่ ดีครับ ขออนุญาตค้นตัวครับ
เอออะไรนะท่าน
ขออนุญาตค้นตัวหน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
กดไม่ได้ อ๋ออ๋อ โอเคท่านไม่มีอะไรผิดกฎหมายนะ เรียบร้อยนะครับ
ได้
ถูกนะครับถูก
ลงไว้สิลงไอ้ในนิตยสารไว้สิ
ชื่ออะไรเนี่ย อามิน ฟีลิก คือ เรียนท่าน ฟันเกือบไม่ทันแบบเมื่อกี้
ไป กลับ
ที่นี่เล่นเกมอะ ได้เล่นปะ PUBG Call of Duty แล้ว ก็ว่างๆเพิ่งมานั่งเล่นเกมเลย
ปล้นไหนดีรอบนี้
ไปบอลมาเลย
ตามมาดิปล้นไหนดีรอบนี้
ไอ้สกายพี่ถามไปแล้วเขาบอกว่ารอ ทำระบบสักครู่มันค่อนข้างเร่งด่วนกระทันหันนะ
อืม
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเขาจะทำให้
คนข่าวใช้สปริงคนข่าวใช้ธนูใหญ่ได้ไหม
ไม่ได้มันใช้ได้แต่ นี่ชนเผ่า
เสียใจอ่ะ
คือมา
ท่านผ่าน